ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้
ที่นี่มอค่ะวันนี้พบกันวันพุธกลางสัปดาห์นะคะพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะอยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะวันนี้รายการที่นี่มอค่ะนำทุกท่านมาติดตามนะคะภารกิจสำคัญนะคะของศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีค่ะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะได้ลงพื้นที่ค่ะในการส่งมอบถุงยังชีพนะคะจำนวนกว่าแต่สี่ร้อยชุดเลยทีเดียวนะคะรวมในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีอำเภอไม้แก่นอำเภอกระเพาะและอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอารุณีวรรณบัวเนียวรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีค่ะร่วมกับทีมงานของศูนย์วิจัยแก้จนนะคะมอปัตตานีค่ะโดยมีดรไอนีแอดาสงเป็นหัวหน้าทีมนะคะ ทางด้านหัวหน้าศูนย์ประสานงาน งานวิจัยนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการนะคะที่ได้ รวมทีมกันนะคะแล้วก็ในส่วนของทีมนักศึกษาบุคลากรนะคะอาจารย์ทีมนักวิจัยนะคะร่วมเดินทางไปมอบถุงยังชีพค่ะในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะไปที่ ตำบลตะบิ้งนะคะทั้งส่งมอบนะคะที่หมู่สองหมู่หกนะคะก็ไป พร้อมกันที่ว่าการอำเภอสายบุรีนะคะแล้วก็ส่งมอบให้หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าในพื้นที่ตำบลละหารนะคะแล้วก็หมู่หนึ่งถึงหมู่แปดในพื้นที่ตำบลกะดูนงค่ะซึ่งในพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะน้ำเอ่อท่วมนะคะจาก ลุ่มน้ำสายบุรีนะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางต่อนะคะไปที่ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นนะคะซึ่งที่นี่ก็ได้พบกับท่านปลัดนะคะในการช่วยประสานงานแล้วก็ส่งต่อนะคะสำหรับถุงยางชีพนะคะไปยังพื้นที่ตำบลไซทองนะคะแล้วก็ตำบลตะโละไกรทองนะคะก็ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะจากนั้นก็เดินทางไปที่อำเภอกระเพาะนะคะที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีค่ะก็จะไปที่อบต.ตะโลโดรามันนะคะซึ่งจุดนี้ก็เป็นพื้นที่รับน้ำทั้งจากน้ำเอ่อล้นจากแต่ลุ่มน้ำสายบุรีแล้วก็น้ำจากเขานะคะผ่านทาง ศรีสาครนะคะแล้วก็พื้นที่สูงนะคะของ อำเภอในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำจากโซนนราธิวาสแล้วก็จะไหลมานะคะทำให้พื้นที่ของตำบลตะโลโดรามันก็จะกลายเป็นพื้นที่รับน้ำซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่นะคะที่ตำบลปล่องหอยนะคะก็ไปมอบถุงยางชีพเป็นจุดรวมนะคะที่โรงเรียนบ้านปล่องหอยนะคะก็จะส่งต่อไปพื้นที่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่แปดของตำบลปล่องหอยค่ะแล้วก็ไปปิดท้ายที่ หมู่หนึ่งตำบลปานาเระนะคะซึ่งจะเป็นพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเลนะคะแต่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเลปานาเระนะคะก็ได้มีการส่งมอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามสรุปภาพรวมในภารกิจครั้งนี้นะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอารุณีวันบัวเนียวรองอธิการบดีฝ่าย วิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีค่ะและจากนั้นจะนำทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศในการลงพื้นที่มอบถุงยางชีพนะคะเมื่อวานนี้นะคะใน พื้นที่นะคะที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีกันค่ะ
เราก็มามอบถุงยางชีพนะคะ จุดนี้เป็นอำเภอที่สามแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามอบถุงยางชีพกันสี่อำเภอด้วยกันนะคะ ก็มีอำเภอสายบุรีนะคะไม้แก่นกระเพาะนะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายจะเป็นที่ปานาเระค่ะ วันนี้เรามอบถุงยางชีพไปทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบชุดค่ะ ในแปดตำบลนะคะสี่อำเภอแล้วก็ยี่สิบห้าหมู่บ้านค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์น้ำท่วมค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรื่องของการเฝ้าระวังค่ะในวันที่ สิบสองถึงสิบหก นี้นะคะ สถานการณ์ก็อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลจะท่วมสูงขึ้นค่ะ วันนี้ก็พวกเรานอกจากมาแจกถุงยางชีพแล้วนะคะ เราก็จะมา เนี่ยค่ะบอกเล่าสถานการณ์นี้ด้วยค่ะให้พื้นที่ได้เตรียมนะคะจริงๆพื้นที่เองก็รับทราบข้อมูลนี้ด้วยแล้วนะคะก็พยายามที่จะกระจายข้อมูลข่าวสารกันค่ะก็วันนี้นะคะมอ.ปัตตานีเรามากันหลายฝ่ายมากๆค่ะมีทั้งศูนย์แก้จนนะคะมีทั้งทีมงานสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีค่ะแล้วก็สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องนะคะก็สำนักส่งเสริมและบริการวิชาการนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันหลายๆที่นะคะคณะน้องๆก็หลายคนก็มาจากทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะด้วยหัวใจที่อยากจะมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้นำทุกท่านมาติดตามบรรยากาศนะคะสำหรับการส่งมอบถุงยังชีพนะคะในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งวันนี้นะคะศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีนะคะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะก็เดินทางมาถึงพื้นที่อำเภอสายบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการส่งมอบนะคะสำหรับถุงยังชีพนะคะในพื้นที่เป้าหมายนะคะของอำเภอสายบุรีก็จะมีหมู่สองตำบลตะบิ้งนะคะแล้วก็หมู่หกนะคะตำบลตะบิ้งนะคะรวมทั้งในพื้นที่ของ หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าของตำบลละหารแล้วก็หมู่หนึ่งถึงหมู่แปดตำบลกะดูนงด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันในช่วงนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็น พื้นที่นะคะในการร่วมส่งมอบนะคะสำหรับความ ห่วงใยแล้วก็กำลังใจนะคะให้กับ พี่น้องนะคะในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะซึ่งในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากอุทกภัยนะคะใน หลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่นะคะจาก ในส่วนของลุ่มน้ำสายบุรีนะคะแล้วก็ทำให้ในพื้นที่ของตำบลตะบึ้งนะคะอำเภอสายบุรีรวมทั้งในพื้นที่ของตำบลละหารนะคะแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะในการทำให้ระดับน้ำที่ไหล ท่วมนะคะในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งจากการได้สัมภาษณ์ ทีมผู้ประสานงานนะคะก็ได้บอกว่าในพื้นที่ของตำบลตะบึ้งนะคะตำบลละหารตำบลกะดูนงนะคะซึ่งจะเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะจากลุ่มน้ำสายบุรีนะคะจากจากต้นน้ำในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะที่ ไหลมานะคะในพื้นที่ของนราธิวาสนะคะที่ไหลมาเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะคะทำให้ ในหลายพื้นที่ก็ประสบอุทกภัยนะคะแม้ว่าอาจจะได้ เริ่มในการเคลียร์บ้านดูแลทำความสะอาดนะคะก็ถือว่าเป็น ในการช่วยกันดูแลผู้ประสานงาน
ค่ะ
สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนหน่อยวันนี้เรามาส่งมอบถุงยังชีพเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ในฐานะผู้ประสานงานของอำเภอสายบุรีนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางอวทางมหาวิทยาลัยมอปัตตานีมากๆนะคะที่มามอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็ต้อง ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
แผนการเตรียมการนี้เป็นอย่างไรบ้างสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ก็หลังจากนี้นะคะก็ต้องเตรียมรับมือที่จะต่อไปค่ะค่ะใช่แต่ก็ของที่ยังอยู่ข้างบนก็อย่าเพิ่งเอามาเราประสานกับ ชาวบ้านแล้วค่ะ ค่ะ
ช่วง สิบสองถึง สิบหก
สิบหกค่ะใช่
นี้นะคะเฝ้าระวังกันอีกรอบสำหรับฝนตกหนักนะคะในพื้นที่ของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสายบุรีทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณผู้ประสานงานด้วยนะคะในการ ร่วมกันนะคะส่งมอบกำลังใจความห่วงใยนะคะวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติการนะคะสำหรับทีมของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะวิทยาเขตปัตตานีค่ะซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะคะสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีนะคะซึ่งถือว่าในช่วงเวลานี้แผนในการส่งมอบถุงยังชีพนะคะสำหรับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะคะเราก็ได้เริ่มดำเนินการมานะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น พื้นที่นะคะในเขตอำเภอเมืองอำเภอหนองจิกนะคะที่ ได้มีการมารับมอบถุงยังชีพนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่มารับที่มอปัตตานีนะคะที่อาคารสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีนะคะก็จะมีในเขตของอำเภอเมืองนะคะจากตำบลปะกะฮารางชุมชนโรงอ่างชุมชน ปากน้ำนะคะตำบลตาลุโบะนะคะของอำเภอเมืองนะคะแล้วก็มีของอำเภอหนองจิกนะคะท่ากำชันตุยงเกาะเปาะลิป่าสงงค่ะส่วนวันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะคะในการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพที่อำเภอสายบุรีอำเภอไม้แก่นอำเภอกระเพาะแล้วก็อำเภอปะนาเระด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงแจ้งเตือนนะคะในช่วง สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคมนี้นะคะภาคใต้ฝนจะตกหนักอีกหาระลอกนะคะให้พี่น้องประชาชนนะคะมีการแจ้งเตือนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เป็นพิเศษนะคะส่วนอวปัตตานีนะคะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็ มามอบถุงยังชีพนะคะส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในทุกพื้นที่เลยนะคะที่ประสบอุทกภัยนะคะก็ขอให้การดูแลการช่วยเหลือนะคะก็โดยเร่งด่วนนะคะที่จะให้พี่น้องเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วนะคะขณะเดียวกัน ก็ยังคงต้องเตรียมความพร้อมนะคะรับมือกับสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะตอนนี้หัวหน้าทีมนะคะอาจารย์เดือนค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรุณิวรรณบัวเนียวค่ะเชิญค่ะอาจารย์เดือน
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอสายบุรีนะคะ เรามามอบถุงยังชีพให้กับ เรียกว่าเป็น เอ บี เอ็ม นะคะ หน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะ ก็นำถุงยังชีพกันมานะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งที่วันนี้อยากจะย้ำเน้นนะคะ ก็คือวันที่ สิบสองถึงสิบหก นี้นะคะ ก็ มีพยากรณ์แล้วนะคะว่าน้ำจะขึ้นสูงนะคะดังนั้นก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วมฉับพลันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมความพร้อมอีกครั้งนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะก็อยากให้ดูแลครอบครัวดูแลเตรียมความพร้อมของตัวเองกันด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยสำหรับการส่งมอบกำลังใจนะคะแล้วก็ของสนับสนุนถุงยังชีพจากกระทรวงอวนะคะที่ได้มีการส่งมอบให้กับสถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่ภาคใต้นะคะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมอ.ปัตตานีของเรานะคะก็จะเป็น ในส่วนของทีม พื้นที่นะคะที่จะส่งต่อ กระจายถุงยังชีพนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งวันนี้เป็นการลงพื้นที่จุดแรกก็คือที่อำเภอสายบุรีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะในจุดที่ได้มีการส่งมอบไปแล้วนะคะของอำเภอสายบุรีก็จะมีหมู่สองตำบลตะบิ้งนะคะหมู่หกตำบลตะบิ้งนะคะแล้วก็ หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าของตำบลละหาแล้วก็หมู่หนึ่งถึงหมู่แปดตำบลกะดุนงค่ะ นี่เป็นภารกิจในช่วงเช้าวันนี้นะคะอยู่ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะโดยศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีนะคะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะก็ฝากย้ำสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะในพื้นที่ก็ยังคงเฝ้าระวังเตรียมความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะอันนี้จากพื้นที่ไหนเอ่ย ผู้ใหญ่บ้านอ่าตาบิ้งผู้ใหญ่ช่วยรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ให้หน่อยค่ะ
วิ่งครับ ครับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็น้ำก็ลดแล้วครับผมก็
ค่ะ
ก็เริ่มสู่ภาวะ ปกติแล้ว เขาก็ แต่ชาวบ้านก็ต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะว่า
ค่ะ
มีข่าวแจ้งว่าจะ น้ำจะมาอีก
ช่วงวันที่สิบสองถึง
ช่วง ใช่ครับวันที่สอง
สิบหกธันวาคมนะคะ
ครับผม
ค่ะผู้ใหญ่
ก็ต้องเฝ้าระวังครับ
ผู้ใหญ่มีการสื่อสารกับชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรคะ
ก็ได้ประกาศกับ ชาวบ้านให้กับทาง มัสยิดทาง ผู้นำชุมชนของ
อืม
ของชาวบ้านให้ประกาศให้รับรู้ให้เตรียมรับมือเก็บของขึ้นที่สูงอย่าเพิ่งชะล่าใจกับตอนนี้ครับผม
ค่ะ อ่าค่ะผู้ใหญ่ขอทราบชื่อหน่อยนึงค่ะ
ครับผมอิลิยาสอับดุลลอฮ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง ตำบลสายบุรีครับผม
อ่าขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องพื้นที่ตำบลตะบิ้งด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่
ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญผู้ใหญ่บันทึกภาพได้เลยนะคะเป็นการส่งมอบถุงยังชีพนะคะสำหรับ พื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ เห็นถึงสถานการณ์นะคะภาพรวมที่ทางพื้นที่ได้รายงานให้ได้รับทราบแล้วนะคะว่าในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะก็ แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายไปแล้วนะคะแต่ว่าผลกระทบแล้วก็ความเสียหายของพี่น้องประชาชนนะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจที่จะดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือขณะเดียวกันในห้วง สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมนะคะก็ยังคงต้อง เฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนกันอีกนะคะสำหรับการเตรียมรับสถานการณ์ฝนตกหนักอีกระลอกหนึ่งนะคะซึ่ง ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดการณ์นะคะแล้วก็ในส่วนของ สำนักงานที่ดูแลเรื่องของ ประเด็นเรื่องของน้ำนะคะก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าปีนี้น้ำเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันฝนก็เริ่มตกมาแล้วด้วยนะคะจริงๆแจ้งเตือนในช่วง สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมแต่ว่าเราก็เห็นสถานการณ์ฝนตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะคะวันที่เก้า ธันวาคมนะคะวันนี้ก็มีฝนแต่ว่าวันนี้สายบุรียังไม่เจอฝนนะคะก็จะเป็นแดดอ่อนๆนะคะสำหรับช่วงเช้าวันนี้ภารกิจนะคะของ ศูนย์ปฏิบัติการนะคะสถานการณ์น้ำท่วมอว ปัตตานีนะคะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะวันนี้เราก็ นำถุงยางชีพนะคะนำความห่วงใยนะคะจากทางกระทรวงอวนะคะก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะซึ่งก็เป็นกระทรวงที่ติดตามนะคะสถานการณ์โดยเฉพาะการนำทั้งองค์ความรู้วิชาการงานวิจัยนะคะที่จะมาช่วยฟื้นฟูดูแลพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เราได้เตรียมการในการให้ความช่วยเหลือนะคะที่ในเรื่องของแผนของการฟื้นฟูต่อไปด้วยค่ะ อันนี้จากพื้นที่ไหนเอ่ย
อันนี้พื้นที่ละหาร
อ่าละหารขอสัมภาษณ์แต่ตัวแทนสักคนหนึ่งเชิญค่ะ
ไม่รู้แหละ
อ่าเล่าเล่าบรรยากาศหน่อยได้รับผลกระทบเป็นอย่างไรบ้างช่วงอุทกภัย
ค่ะสำหรับพื้นที่ละหารนะคะก็คือ
รายงานตัวให้หน่อยหนึ่งชื่อจ้า
คือชื่อนางสาวนิรุดามหามะนะคะ เป็นบัณฑิตอาสาของ เอ่อตำบลละหารอยู่หมู่สามนะคะ
จ้ะ
อืมจากน้ำท่วมที่ผ่านมาก็คือละหารนี่ก็คือหนักมากโดยเฉพาะหมู่ห้า
หมู่ห้า
จะเห็นได้ชัดว่าถนนทางไปนราธิวาสก็คือแบบเป็นหลุมเยอะมาก
เป็นคอช่วงสะพานไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเส้นทางในชุมชนด้วย
เป็น เป็นทาง ใช่ค่ะเป็นถนนสายสีสองทางไปนราธิวาส
ค่ะ อ่าค่ะ
มันจะเป็นหลุมแบบทางหลุมยาวเยอะมาก
ใช่ก็คือเป็นผลจากน้ำที่ใช้เซาะ
จากน้ำมันเชี่ยวแล้วก็แรงด้วยตรงนั้นทำให้บ้านเรือนก็เสียหายหลายหลังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณกี่หลังนะประมาณสิบหกหลัง
อ่า
สิบสามหลังค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านเรือนอยู่ติดกับ
ใช่ติดกับถนนสายสีสอง
อ๋อ ที่ติดกับเส้นทางถนนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าว่าใครได้ผ่านก็คือจะเห็นได้ชัดเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็คือหนักหนักจริงๆค่ะ
อืมค่ะแล้วก็เรามีแผนฟื้นฟูดูแลอย่างไรบ้างคะ
ฟื้นฟูส่วนบ้านนั้นก็คือ อืมทางทีมงานผู้ใหญ่บ้านก็คือไปถ่ายรูปเก็บข้อมูลไว้แล้วก็คือเดี๋ยวต้องรอดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
แล้วก็ส่วนถนนเห็นว่า เอ่อเขากำลัง
ซ่อม
วัด
อืม
วัดอยู่ว่า อะไรนะเหมือนกับว่าไปวัดว่า
ระดับพื้นที่
กำลังจะจะซ่อมแซมค่ะ
จะซ่อมแซมให้ความเข้มแข็งเอ่อให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทราบไหมคะช่วง สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมว่าจะมีฝนตกหนักอีกระลอกหนึ่งเรามีการสื่อสารกับชาวบ้านอย่างไรบ้าง
ทราบแล้วค่ะแล้วก็ได้มีการ ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านก็คือเตรียมรับมือแล้วก็ได้ ได้ประชาสัมพันธ์ไปทางไลน์กลุ่มของหมู่บ้านค่ะ
ค่ะค่ะโดยเฉพาะถ้าใครที่ยังแบบยกของไว้ที่สูงก็อาจจะยังคง
ค่ะ ยังคงยังไม่ต้องเอาของ
ไม่ต้องของลงก่อน
ลงมาก่อนค่ะช่วงนี้รอให้ผ่านช่วงนี้ก่อน
นะคะ อ่าค่ะแล้วก็วันนี้มอปัตตานีในฐานะเอ่ออวปัตตานีเนาะนำความห่วงใยถุงยังชีพมามอบให้เอ่ออยากให้ช่วยกล่าวความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ คือรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ทางมอได้มามอบในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ จากพื้นที่ของตำบลละหาร
ตำบลละหารค่ะ
นะคะขอบคุณมากขอบคุณกำลังใจให้กับพื้นที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าก็เป็นพื้นที่ของตำบลละหารอำเภอสายบุรีนะคะสำหรับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่แม้จะมีผลกระทบนะคะจากอุทกภัยแต่ว่าความห่วงใยและก็กำลังใจเราก็ส่งถึงให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในการดูแลตนเองด้วยฟื้นฟูสุขภาพตนเองด้วยนะคะนี่จะเป็นโซนสายบุรีนะคะสำหรับการ ปฏิบัตินะคะศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีนะคะนำความห่วงใยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะร่วมปันน้ำใจ สู้ภัยวิกฤตนะคะร่วมเป็นพลังแห่งการให้การดูแลและก็ส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะนี่ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศนะคะในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีนะคะในการส่งมอบถุงยางชีพนะคะโดยศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์ น้ำท่วมนะคะอวปัตตานีนะคะที่ ทั้งทีมผู้บริหารวันนี้นะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอารุณีวันบัวเนียวค่ะรองอธิการบดี ฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีนะคะพร้อมด้วย ทีมของศูนย์ประสานงานการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการนะคะนำโดยดรไอนีอาดาสมนะคะหัวหน้าทีมแล้วก็น้องๆผู้ช่วยวิจัยโครงการนะคะมาร่วมรวมทั้งทีมงานสถานีวิทยุมอปัตตานีแล้วก็มีทางสำนักส่งเสริมนะคะมาร่วมสนับสนุนในภารกิจนี้ด้วยค่ะก็เป็นกำลังใจ ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ นะคะจะกระจายต่อไปนะคะวันนี้สายบุรีก็จะมีหมู่สองหมู่แปดตำบลกะดีค่ะ
ก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะเดือน สิบสอง นะคะก็ สถานการณ์ของสายบุรีทั่วไปก็ทุกหมู่บ้านนะคะที่ปกติเราก็เป็น เป็นท้าย เป็นเป็นที่รองรับที่สุดท้ายของน้ำท่วมนะคะซึ่งลงมาจากสุขิรินทร์ศรีสาครเรสาะนะคะแล้วก็ลงมาที่สายบุรี
ลุ่มน้ำสายบุรี
ใช่ค่ะก็หมู่บ้านข้างๆก่อนที่จะถึงตัวเมืองก่อนที่น้ำจะออกไปสู่ทะเลนี่ก็คือทางหมู่บ้านก็คือตำบลตะบิ้งแล้วก็ตำบลตะบุนงนะคะก็ตำบลมะนังดารามนะคะ และตำบลละหารที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะคะก็ภัยน้ำท่วมครั้งนี้ก็คือจะเยอะกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะคือจากเท่าหนึ่งจากที่แล้วน้ำแค่เอวก็เพิ่มเอวขึ้นไปอีกอีกเท่าหนึ่งอะค่ะก็ ก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบกันหมดเลยนะคะก็
ประมาณกี่ครัวเรือน
ประมาณพันกว่าครัวเรือนค่ะ
กว่าครัวเรือน
ค่ะก็ ก็คือประชาชนส่วนใหญ่ก็ พยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วยกของขึ้นจากที่สูงแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าปีนี้น้ำมาเยอะแล้วก็น้ำมาเร็วกว่าปีที่แล้วโดยตัวดิฉันเองนะคะคือปกติก็คือถ้าน้ำหัวเข่าที่บ้านก็คือก็คือยังไม่ต้องยังไม่ต้องยกของอะไรมากเพราะว่าน้ำเองก็ปกติจะน้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ปีนี้ดิฉันเองเป็นผู้ ประสบภัยน้ำท่วมค่ะใช่ก็ รถยนต์หนึ่งคันมอเตอร์ไซค์คือข้าวของในบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงก็ ก็คือจะ เสียหายเยอะมากแล้วก็ทางประชาชนในละแวกบ้านเราเองในหมู่บ้านเราเองก็เยอะเหมือนกันแล้วก็
แล้วแผนในการช่วยเหลือฟื้นฟูทางอำเภอได้แจ้งอะไรสื่อสารอย่างไรบ้าง
ค่ะก็ก็มีการแจ้งสื่อสารแต่ว่าโดยที่ว่าน้ำมาตอนกลางคืนค่ะน้ำมาตอนกลางคืนตอนตีสองตีสองครึ่งตีสามเนี่ยค่ะก็คือประชาชนบางคนก็หลับไม่ทันนะคะเก็บของจากกลางวันเหนื่อยก็หลับหลับไหลค่ะ ก็ ก็ครั้งนี้เป็นเป็นเป็นอุทกภัยที่รุนแรงมากๆนะคะก็ชาวบ้านก็คือทุกหมู่บ้านทุกบ้านได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหมดเลยค่ะ
แล้วก็เรื่อง สิบสองถึงสิบหก นี่ก็มีแจ้งเตือนมาอีกว่าฝนจะตกหนักอีกระลอกหนึ่งเราได้สื่อสารกับชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ค่ะก็หนึ่งเราได้สื่อสารก็ว่าอย่าเพิ่งเก็บของลงนะคะคือของที่อยู่ข้างบนก็อย่าเพิ่งเอาลงเพราะว่าเราไม่แน่นอนว่าสถานการณ์ที่จะถึงสิบสามใช่นะคะคือยังไม่แน่นอนว่าจะมาเยอะหรือว่าจะมาน้อยคือความชาวบ้านเองก็ต้องกระตือรือร้นแล้วก็ต้องมีวิธีว่าคุณจะเอาตัวรอดยังไง
แล้วก็วันนี้ทางมอปัตตานีฐานะศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวปัตตานีส่งมอบถุงยังชีพให้พื้นที่ค่ะอยากให้กล่าวความรู้สึกแล้วก็แผนที่เราจะส่งมอบต่อให้กับพื้นที่ประสบภัยอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ในนามของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะทางมอปัตตานีมากๆที่มามอบถุงยังชีพให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็แผนต่อไปก็คือเราประสานบัณฑิตอาสาในพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะลงไปมอบ ซึ่งเราจะให้ผู้ที่ประสบบ้านจมจริงๆจมมิดอะค่ะก็คือเพราะว่าเพราะว่าในในในก็คือทุกคนอะจมหมดแต่ว่ามันจะมีจมนิดจมน้อยจมในระดับระดับขั้นของการเสียหายค่ะ ค่ะก็ทางทางตัวแทนก็ต้องขอขอบคุณทางอวมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องกะชูนะคะที่เป็นผู้ประสานงานนะคะในการ ประสานในเรื่องของถุงยังชีพนะคะที่จะ แจกจ่าย